รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องการจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการ และระดับปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ตามที่เมื่อ 14 สิงหาคม 2557 เจ้าหน้าที่สามฝ่ายได้ติดตามจับกุมบุคคลเป้าหมายในพื้นที่อำเภอสายบุรี ณ บ้านเลขที่ 33 หมู่ 5 ตำบลตะบิ้ง อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี สามารถจับกุมบุคคลเป้าหมายได้ทั้งหมดสามคน ขณะกำลังประกอบระเบิดแสวงเครื่องภายในบ้านดังกล่าว ดังนี้ 1. นายอัสมาน เจ๊บา อายุ 33 ปี ผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับหัวหน้ารือกุ หรือหัวหน้าหมู่ กลุ่มนายยารานิง แตมามุ รับผิดชอบพื้นที่อำเภอสายบุรี อำเภอไม้แก่น และอำเภอกะพ้อ ซึ่งเป็นบุคคลตามหมาย ปวิอาญาเจ็ดหมาย 2. นายอาฟันดี กาพา อายุ 28 ปี ผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับปฏิบัติการ เป็นมือประกอบระเบิดคนสำคัญ รับผิดชอบพื้นที่อำเภอสายบุรี อำเภอไม้แก่น และอำเภอกะพ้อ ซึ่งเป็นบุคคลตามหมาย ปวิอาญาสี่หมาย และ 3 นายสุกรี สาแม ผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการ และหัวหน้าระดับผู้บัญชาการหมวด รับผิดชอบพื้นที่อำเภอสายบุรี จากการปฏิบัติการดังกล่าว สามารถยึดอาวุธปืนพร้อมซองกระสุนและเครื่องกระสุนจำนวนห้ากระบอก ได้แก่ ปืนเล็กยาว HK 33 ปืนยาวขนาด .22 นิ้ว พร้อมกล้องเล็ง ปืนพกขนาด .357 นิ้ว ปืนพกขนาด 9 มม. และปืนพกขนาด .38 นิ้ว และถังแก๊สขนาด 15 กิโลกรัม พร้อมอุปกรณ์ประกอบระเบิดอีกหลายรายการ รวมทั้งได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวนสองคัน คันที่ 1 ยี่ห้อซูซูกิสแมช สีน้ำเงินเทา ซึ่งมีนายอัสมาน เจ๊บา ยอมรับเป็นเจ้าของ และคันที่ 2 ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำ มีนายอาฟันดี กาพา ยอมรับเป็นเจ้าของ สำหรับอาวุธปืนที่ยึดได้ จากการตรวจสอบพบว่าปืนเล็กยาว HK 33 หมายเลข 193390 ได้ถูกแย่งชิงมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิงนายอับดุลเลาะห์ ศรีวัน ผู้ใหญ่บ้านลากอเสียชีวิต ขณะขับรถยนต์กระบะบนถนนสายชนบท ในพื้นที่บ้านปลีกู หมู่ที่ 5 ตำบลละหาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เมื่อ 24 มีนาคม 2557 ผลสำเร็จในการจับกุมในครั้งนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบดังนี้ ประการที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่า ผู้ก่อเหตุรุนแรงยังมีความพยายามในการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนว่ายังมีการรวมตัวกันประกอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง และสะสมอาวุธกระสุนไว้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงขอให้เจ้าหน้าที่รัฐและหน่วยในพื้นที่ เพิ่มความระมัดระวังในการตอบโต้ของผู้ก่อเหตุรุนแรงต่อเป้าหมายอ่อนแอ และชุมชนชาวไทยพุทธ และขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังในการประกอบกิจกรรมและสัญจรไปมา หรือสังเกตบุคคลแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่ หากสงสัยหรือพบพิรุธให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทราบในทันที ประการที่ 2 การประกอบระเบิดดังกล่าวข้างต้น แสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงมีการเตรียมการหาโอกาสที่จะก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรง โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชน การก่อเหตุรุนแรงด้วยการใช้วัตถุระเบิด ย่อมหมายถึงความต้องการในการทำลายชีวิตโดยไม่เลือกเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือคนชรา ซึ่งเป็นเป้าหมายอ่อนแอ และนอกจากนี้ ผลจากแรงระเบิดยังส่งผลกระทบในวงกว้าง อาจก่อให้เกิดเพลิงไหม้ลุกลาม สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน รวมทั้งทรัพย์สินของทางราชการ อันเป็นสาธารณสมบัติ ที่รัฐจัดสร้างขึ้นมาด้วยภาษีของพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ประการที่ 3 การจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการ และระดับปฏิบัติการ ซึ่งเป็นมือระเบิดคนสำคัญได้ในครั้งนี้ นับเป็นการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมมือกันติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการดังกล่าว และที่สำคัญคือ ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในการแจ้งเบาะแสของผู้ก่อเหตุรุนแรงให้เจ้าหน้าที่ทราบอย่างรวดเร็ว จนนำไปสู่การจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงได้ในขณะกำลังประกอบระเบิด ไม่สามารถหลบหนีหรือต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ได้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความร่วมมือกันในการติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ก่อเหตุรุนแรง จนสามารถจับกุมได้ในที่สุด สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในทุกวันนี้ นับว่าดีขึ้นตามลำดับ เชื่อมั่นว่าหากองค์กรทุกภาคส่วน และพี่น้องประชาชนร่วมมือกันอย่างจริงจังแล้ว ทุกตารางนิ้วของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ย่อมอยู่ในสายตาของประชาชน การปฏิบัติการใดๆ ของผู้ก่อเหตุรุนแรง ไม่อาจหลุดพ้นสายตาของท่านได้ ขอให้ทุกคนร่วมมือกันขจัดบุคคลอันตราย ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตให้หมดสิ้นไป เพื่อนำสันติสุขที่ยั่งยืนกลับคืนมา ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535